เปรตหลังเมน หลังเมนศาลาวัดนั้น อย่าเดินผ่านตอนกลางคืน เสียงเตือนของหลวงพี่ที่วัดดังวนอยู่ในหัวของต่าย เด็กวัดที่เพิ่งบวชใหม่ เขาถูกใช้ให้ไปเอาน้ำที่ครัว ซึ่งต้องเดินอ้อมไปด้านหลังเมน ที่ว่ากันว่า เป็นที่เปรตออกหากิน ต่ายไม่กลัว คิดว่าแค่เรื่องหลอกเด็ก แต่ระหว่างทางที่เขาเดินผ่านแนวไม้ไผ่ เขาได้ยินเสียงครางต่ำ ยาว แหบแห้ง หิว เงาร่างสูงโย่งกว่า 3 เมตร ยืนพาดยอดไม้ไผ่ ผอมโซ หนังห้อยยาน ปากแหว่งกว้างจนน่าขนลุก เปรตยืนจ้องเขาอยู่ แล้วค่อยๆ ก้มลงมาหา ต่ายรีบวิ่งกลับมาที่กุฏิ แต่เท้าเขาสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง ล้มลงไปตรงหน้าซากโครงกระดูกเก่าๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น เห็นเท้าเปรตตั้งอยู่ตรงหน้าเขา พร้อมเงาร่างสูงใหญ่ ที่กำลังโน้มตัวลงมา เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือ ของถวาย ของข้า